โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Sword Art Online กันทุกๆคนเลยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Sword Art Online Infinity Moment กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม part นี้ก็จะเป็น part ที่ part ที่ห้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าถ้าเท่าที่เรียงๆมาเนี่ยน่าน่าจะ part ห้าแล้วล่ะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับมือใหม่ที่ เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วเรามาดูกันที่ quest นะครับผม ซึ่งใน quest เนี้ยเราจะหันหน้าจอของมุมซ้ายมือนะครับ เราจะอยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้นะฮะ นี่คือนี่คือเรารับจาก quest จาก เอ็น พี ซี Kirby นะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยมีมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ทักมาถามผมว่าไอตัวข้างบนที่เป็น quest ของ Turtle ที่เป็นโหมดฝึกสอนเนี่ย มันอยู่ตรงไหนนั่นเอง งั้นเราไปดูกันเลยครับ เราก็เดินตามทางพื้นที่แถวๆเดินเลียบชิดขวามาเรื่อยๆเลยครับ นี่ฮะ เห็นธงสีแดงนี่ไหมฮะ นี่แหละครับธงสีแดงนี่แหละครับ จะเป็นตัวซื้อของพวกอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงดาบ ชุดเกราะ อุปกรณ์ส่งเสริมต่างๆ ที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองครับ อ่ะงั้นเราก็ไปดูกันเลย โอ้ยขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจะชนนะฮะ <laughs> เราเล่นนะฮะเราเล่นเราเล่น อ่านี่นะครับ อ่านี่ฮะมี partner ซิลิก้าจังอยู่นี่ด้วยนี่เองน่ารักไหมล่ะจ้า สวัสดีจ้า ไปครับผม นี่นะฮะนี่คือบ้านธงสีแดงนะครับของพวกเรา อ่า เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ให้เราเดินเดินมองซ้ายเข้ามานะครับผมแล้วก็เดินเลี้ยวเข้ามา เสร็จปุ๊บอันนี้เนี่ย อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมร้านนี้เราจะต้องทำ quest ด่านเราจะต้องฆ่าบอสของด่านที่ เจ็ดสิบหก ให้ได้ซะก่อนนะครับผมบอสใหญ่บอสบอสรองแล้วก็เอ่อเรียกว่าเป็นบอสธรรมบอสแบบ mini boss ละกันฮะเรียกง่ายๆอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับไปกันต่อเลย นี่ก็คือร้านแรกนะครับผม นี่ก็คือเป็นร้านพวกซื้อขวดอุปกรณ์ อย่างเช่น พวก item skill ต่างๆนั่นเองครับอันนี้ผมจะเข้ากดให้ดูนะเมื่อกี้ผมไม่โดนหลายรอบละแม่งไม่ตาย นี่นะครับผมก็จะมี poison ก็คือฟื้นฟูเลือด health poison ก็คือเป็นฟื้นฟูเลือดแต่ว่าขนาดใหญ่กว่า skill point ก็คือเป็น skill point poison ก็คือเป็นขวดที่เพิ่มการฟื้นฟู skill point แล้วก็ Deso Crystal เนี่ย อันนี้คือเป็นการกันพิษ ซึ่งใช้ได้ดีในด่านของ quest ย่อยนั่นเองครับ อ่านี่ต่อไป มาเรามาเดินทางขวามือนะครับ นี่เราเจอตรงนี้แล้ว เราสังสังเกตสัญลักษณ์ตรงตรงร้านให้ดีนะครับ ร้านโล่เนี่ย ร้านพวกโล่พวกนี้เนี่ยจะเป็นพวกชุดเกราะต่างๆเลยนะครับ ผมนี่นะฮะ ก็จะมี Johnny Cross นะฮะ Johnny Grab Johnny Boot แล้วก็ Oniking Bucker Heavy Ring Little Bell Little Clock Potion Charm นั่นเองครับ อันนี้เราสามารถใช้ได้ทุกคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกราะตัวไหนก็ตาม อันนี้มันจะเป็นการที่เพิ่มพลังโจมตีขึ้นอีกหนึ่งหน่วยนะฮะ แล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกันอีกหนึ่งหน่วย ซึ่งผมอ่ะมันมีเกราะที่ผมดีกว่าแล้วผมก็เลยไม่ซื้อนั่นเองครับอ่ะต่อไปนะครับสำหรับอ้อแต่ว่าถ้าเป็นสำหรับคนที่เป็นสายคนที่เพิ่งเล่นมือใหม่เลยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ซื้อนะครับผมนี่ฮะ Joining Cross นะฮะซื้อเลยแล้วก็ Joining Grab Joining Boot นะฮะ จะตกอยู่ประมาณล้านกว่านั่นเองครับแต่ว่ามันก็จะเปลืองถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเก็บตังค์กันก่อน ต่อไป นี่ก็คืออุปกรณ์พวกที่เราเป็นดาบพวกใช้การใช้ดาบการใช้อะไรต่างๆนะครับ นี่ก็จะมี Destina Sword บวกหนึ่ง Destina G Rapier อันนี้ก็คือเป็นอาวุธของอาสึนะนะครับ Rapier เนี่ยส่วน Sword เนี่ยก็จะเป็นคิริโตะกับรีฟา Rapier เนี่ยก็จะเป็นอาสึนะ เซงกาโอเวอร์อันนี้เป็นดาบใหญ่นะครับดาบใหญ่นี้ไม่มีคนเล่นอยู่แล้ว เอ่อ คาตานะมีเล็กไม่มีใครเล่นนะฮะส่วนดาบคาตานะดาบยาวอันนี้ก็จะคนที่รู้จักกันดีในชื่อของคลาย อิมอน Dagger อันนี้จะเป็น เอ่อซีนอนเอ่อชีนอนกับซิลิก้าจังนะฮะผมก็คือมีดสั้นนั่นเอง Great Axe ไม่มีใครเล่นนะฮะ Mace ก็คือเป็นอาวุธแบบค้อนใหญ่อะครับจะเป็นลิสเบธที่จะเป็นคนเล่นนะฮะ ลิสเนอร์ลีอันนี้ยังไม่มีนะฮะสายหอกแล้วก็อ๋อหมดแล้วนั่นเองครับไม่มีแล้วนั่นเองผมลืมไป ก็อาวุธที่แนะนำสำหรับมือใหม่เลยก็คือ Destina Sword นั่นเองครับ ราคาอาจจะดูแพงแต่คุณซื้อทีนึงคุณคุ้มครับผม เพราะพลังโจมตีบวกตั้งสามร้อยกว่าคือค่าแตกมันจะเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ของเราจะลดอันเนี้ยคือผมแนะนำว่าคิริโตะควรเล่นดาบ Destina Sword นั่นเองครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมส่วน พวกนี้เป็นตัว item การขายของซึ่งเราจะขายของที่ดาบอย่างเช่นพวกที่ไม่ใช้ก็จะมีตามตามนี้เลย ซึ่งดาบที่ผมไม่ใช้ก็คือ ดาบทาติอันนี้นั่นเองฮะเพราะว่าผมตอนแรกผมยังจะเก็บไว้อยู่เพราะว่าผมเอาไว้ใช้นี่ยังจำเป็นเอาไว้แบบสู้บอสยากๆเลยนี่ฮะ ส่วนพวก Cross Boot Journey Boot แล้วก็เอ่อ Skill Clock เนี่ยผมจะเก็บไว้ก่อนแต่ว่า Journey Boot กับ Cross Boot เนี่ยผมจะขายทิ้งทันที เพราะว่าสองอันเนี่ยผมมีอยู่แล้วในในตัวนั่นเองครับส่วน item ผมจะไม่เลือกขายอะไรทั้งนั้นเพราะมันจำเป็นหมดยกเว้น พวกนี้นะฮะพวกที่เป็นถุงๆเนี่ยเราขายทิ้งได้หมดเลย เราขายทิ้งได้หมดเลยนั่นเองนะฮะเนี่ยเราขายให้หมดเลยเพื่อให้มันเป็นตังค์ของเราในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้เราทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองฮะ ขายฮะขายให้หมดเลยโอ้ยกดปิดกดปิด ว้าว เกือบไปแล้วนะท่านผู้ชมแหมเมื่อกี้เกือบกดขายของที่สำคัญนะฮะอันเนี้ยคือพวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับ การทำ quest ของที่เราทำ quest กับอสุนะเสร็จแล้วนะครับผม มีเยอะมากเลยเนี่ย โดยเฉพาะ Bee Stinger เนี่ยครับ ผมมีตั้งสี่อัน Raging Mushroom เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Rusty Mushroom ขายไม่ได้ เพราะว่า Rusty Mushroom เนี่ยผมมีเยอะมากเลยนะฮะ Flower Sea Wing อันนี้ผมจะขายให้หมดเลยนะฮะ อาจจะเสียเวลานิดหน่อยนะฮะ เพราะว่า โอ้ยอันนี้ผมมีเยอะ Poison Mushroom อันนี้ผมขายทิ้งไปเลย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ Hard Nut ผมขายทิ้งไป Red Red Flutter ขายทิ้ง อ่า มันมีเยอะขนาดนั้นเลยนะ มัน drop กี่อันเนี่ย ยี่สิบเอ็ดบัฟโอ้อ่า ขายหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้อาวุธเนี่ย เราจะเลือกเล่นแล้วแต่ตามสายที่เราเล่นถนัดครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นเดซินารีเปียเราก็จะไปต่ออ้อจริงด้วย ผมลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งนั่นเอง skill นี่นะครับผม การที่มันจะแนะนำเนี่ย skill แนะนำของพี่โตคือเป็น skill ดาบคู่ แต่เราจะเราสามารถเลือกเล่นได้ตามสายที่เราอยากเล่นเลย อย่างเช่น rapier เราก็เล่นได้ หรือจะเป็นดาบคาตานะเล็กก็ได้ จะเป็นดาบเดียวก็ได้แล้วแต่อารมณ์เรานะฮะว่าเราจะเล่นอันไหน แต่ skill นะครับผมจะอยู่ที่ตามสายของมันนะครับ อ่านี่เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรเป็นตัวอย่างอย่างแรกนะฮะ นี่คือ skill เป็น skill ดาบคู่ คือผมใช้ดาบคู่อยู่ตอนนี้ นี่คือผมใช้ดาบคู่ไว้นะ ต่อไปผมจะไปดูเซตผมจะ set skill ที่ดาบเดียวอ่ะ อันนี้ผมจะลองเซตที่ดาบเดียวดู อ่า เป็นไงครับ skill เปลี่ยนแล้ว โอเคครับผมตามนี้นะฮะ ผมแนะนำว่าถ้าเป็น skill ผมว่าคนสำหรับผู้ที่มือใหม่เนี่ยผมว่าให้ใช้ดาบคู่ดีที่สุดนะครับผม เพราะว่าดาบคู่เนี่ยสามารถทำ damage ได้สูงที่สุดในบรรดาเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดาบไหนวะลืมเอาดาบไหนเอาดาบนี้โอเค อ่านะครับผมสำหรับก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็ถ้ามีใครสงสัยอะไรมาทักมาเพิ่มเติมได้เสมอครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย